อายุ13 ปีครับ ที่รู้จักกันนะครับ แต่ว่าพอคบกันที่เป็นตกลงว่าที่คบกันนี่ประมาณ5 ปีครับผม ประมาณ 5 ปี
ครบ 5 ปีนะครับ
ครับผม
โอ้ถือว่าโดนนะครับ5 ปีที่ว่า เอ้าถ้าก็รู้จักกันจะว่าสนิทชิดเชื่อกันไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับถือว่า
ครับ
ครับใช้เวลา พอสมควรครับผม ครับแล้ววันนี้ ทำสถานที่นะครับว่าพ่อกันเที่ยแรกเนี่ยอยุ่ใสครับผม
เอาในฐานะเพื่อนเนี่ยก็คืออยู่ โรงเรียน สวนดุสิตนะครับพวกพี่เรียนอยู่ มหาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับเป็นหมู่เดียวกันนะครับ
โอ้เรียนอยู่หมองเดียวกันครับผม
ครับผม แต่ว่าที่พามาคบกันจริงๆก็คือช่วงสงกรานต์ประมาณ ปี53ครับก็คือเริ่มที่จะคบกันนะครับ
ก็สิมีแอบปิ๊งปิ๊งนิดนึงแหละครับผมแบบว่าสาวนี่คือผู้งามแท้มีผู้บ่าวไปกันสิว่ากันสิไปถามเบิ้งนั่นละ
ครับ
ครับผม วันนี้ สิเป็นถามป้าเจ้าสาวครับผมวันนี้ครับผมพี่สาวเฮ้านะครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่สาวแนะนำตัวนะครับผม
จ้าหนูก็ชื่อปอนจ้า <laughs> อาบางคนอาจจะไม่รู้จักหนูแล้วก็มีลุงมีอาเนาะ เออ อา อาจจะฟังภาษาอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
นะครับผมขอ
ค่ะ
ซับไทยนิดนึงนะครับผม
เข้าใจ
ครับ ส่วนพี่ปอนนะครับผม อยากว่าพี่ปอนนะครับ รู้จักพี่นุแล้วทีนี้ พี่นุเข้ามาจีบนะครับพี่นุใช้ วิธียังไงนะครับผมเข้ามาจีบครับ คือมาขายขนมจีบลักษณะไหนครับผม
จริงๆเขาไม่ได้จีบพี่นะพี่จีบเขา
เอาเจ้าสาวเป็นคนจีบนะครับผมเจ้าสาวเป็นคนจีบแสดงว่าเอาทั้งสองก็เหมือนกับว่าทำความรู้จักกันมาก่อนนะครับ
ค่ะล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อครับล้อเล่นครับผม
จริงๆ เอยจริงๆแล้วว่าได้จีบกันจากเป็นเพื่อนนี่ล่ะเป็นเพื่อนแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็เลยมีความรู้สึก เข้าอกเข้าใจกันก็เลยแบบคบกันเป็นแฟนจ้ะ <laughs>
วันนี้ผมอยากยินคำถามนะครับจาก ญาติๆทุกคนนะครับผมว่าอยากถามไม่ยังกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวบ่ครับขอสองคำถามครับผม ขอสองคำถามครับ อันนี้ นะครับผม